ได้เยอะเลย เต็มเลย
อยากอยากเอาใส่เอง
ร้อนไปเปล่า
ลงไป
อุ่นๆ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่ง
อยากใส่เอง
อยากใส่มานี่ มาใกล้ๆเนี่ย มาทางนี้ มาทางนี้ นั่งลง มาใกล้ๆสิ อยากใส่นะ เอาถือช้อน ถือช้อนไว้ ถือช้อนไว้ใกล้มันมันจะหก ไม่ต้องขยับ โยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่เอาตักใส่
ตักใส่นมเหรอ
เออ ตักใส่ให้หมดเลย
ใช่ตักใส่ยากเลย
ตักใส่
อืม อืม
ก่อน ระวังหกด้วยนะ
มา
หมดแล้ว
เออ
นี่หมดแล้ว
แค่นี้เต็ม
อืม
อุ้ย
โอ้เห็นไหม ร้อนเหรอ
ร้อน
มันใช่เหรอ มันร้อนอยู่เหรอ
ร้อน ร้อนแต่ว่าหายร้อนแล้ว
อืม
พอกินใส่ก็ไม่หายร้อน
ไม่ต้องยกขึ้นมา เอ๊ะ ให้ถ่ายนมเนี่ย มันได้เรื่องไหมล่ะกะ เออ
กินนม
เออ กินนม สตรอเบอรี่ โยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่
โอ้ย
เอาเก็บไว้สิบสองชั่วโมงหรือหกชั่วโมง มันก็จะเป็นแล้ว หกชั่วโมงมันจะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ ถ้าสิบสองชั่วโมงมันจะเปรี้ยว แล้วจะสะบัดทำไมคะ
เมื่อเมื่อกี้มันเมื่อวานเนี่ยมัน
เมื่อวานไปไหน
มันเปรี้ยวเมื่อวานเนี่ย
เออมันเปรี้ยว อ๋อ ก็มันเปรี้ยวไง
เอ้
ถ้าไม่อยากเปรี้ยว
ย
ผมคิดว่าอบสิบสองชั่วโมงเช้าถึงเช้าถึงเย็นครับ
ก็ต้องใส่น้ำตาล
ผมว่าเลย
อืม
เช้าถึงเย็น
พรุ่งนี้มาดูกัน ดูตอนเย็นว่า หกชั่วโมงว่า
นี่หายแล้ว
เออ คนให้โยเกิร์ตมันเข้ากับนมสด
เหมือนสลามเนี่ย
เออเหมือนสลามเลยโอ้โห มีชิ้นด้วย ชิ้นอะไร
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่
ก็ตักอีกหน่อยอ่ะ
แล้วมันตักอะไรล่ะมันหมดแล้ว
แล้วก็เอา นมสดใส่ถ้วย แล้วก็คน แล้วก็ให้มันออกมาให้หมด เพื่ออันที่ติดอยู่ข้างใน
อืม
จะได้ออกมาด้วย
หมดเห็นไหมนะหมดแล้ว คนทั่วหรือยังล่ะว่า อ่ะก็หอมมาฝามา ฝามา อืมมีฝา ระวังมือระวังมีด ไว้
อืม
นี่ เออ แล้วมาตั้งไว้แบบนี้ ใช่ไหมอันเนี้ยถ่ายเป็นได้เรื่องไหมเนี่ย อะไรขึ้นมาเนี่ย เอาถือไว้
ลาย
เออ
จ้าจ้า จ้าจ้า
แล้วก็เอาผ้าคลุมไว้ให้มันมืดมืด มันจะได้เป็น
อย่าดู
ตอนนี้กี่ชั่วโมงล่ะ เนี่ยคลุมไว้เลย
ให้มันถึงหกหรือ
ให้มันมืด ให้มันมืดไว้ มืดตื้อๆแล้ว